นี่พ่อกินเหล้าอีกแล้วเหรอเนี่ย ใช่แล้ว วันนี้พ่อกินเหล้าไปลังหนึ่งแล้วนะ หยุดกินได้แล้ว พ่อเลิกกินเหล้าไม่ได้หรอก ขาดเหล้าเหมือนขาดใจ บ้านเราไม่ได้รวยถึงขั้นมีเงินไปซื้อเหล้าเป็นลังทุกวันนะ แล้วนี่พ่อไม่ไปทำงานเหรอ ฉันไม่เห็นพ่อไปทำงานมาหลายวันแล้วนะ เขาไล่พ่อออกแล้วนะสิ พ่อเมาทุกวันก็เลยทำงานไม่ไหว พ่อนะพ่อทำให้กลุ้มใจจริงๆเลย สามีของฉันแรกๆเขาติดเหล้าอย่างเดียว แต่ตอนนี้เขาติดยาเสพติดด้วย นิสัยของเขาค่อยๆเปลี่ยนไป มิลกี้พ่อขอเงินหน่อย หนูไม่มีจ้ะพ่อ โกหก ก็เงินที่แม่แกให้ไปโรงเรียนยังไงล่ะ เอามาให้พ่อเดี๋ยวนี้ เงินนั่นหนูคงให้พ่อไม่ได้หรอกจ้ะ ถ้าให้พ่อไปแล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนไปโรงเรียน ลูกคนนี้ขัดใจพ่อเหรอ เดี๋ยวตีตายเลย นี่นะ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 หยุดเดี๋ยวนี้นะ ตีลูกทำไม ก็มันไม่เอาเงินมาให้ฉันเน่แล้วคุณจะเอาเงินจากลูกไปทำไมล่ะ ซื้อเหล้าซื้อยายังไงล่ะ แม่คะเราจะทำยังไงกันดี ตอนนี้พ่อน่ากลัวมากเลย นับวันพ่อยิ่งไม่เหมือนพ่อคนเดิม หนูไม่อยากเข้าใกล้พ่อเลยค่ะ อาการของคนติดยาก็เป็นแบบนี้ละลูก ขาดสติไม่เป็นตัวของตัวเอง เมื่อก่อนพ่อของหนูกินแต่เหล้าแม่ก็ว่าหนักแล้วนะ แต่ตอนนี้ติดยาอีก พ่อของลูกเกินเยียวยาแล้ว เอาเงินมาเดี๋ยวนี้อยากกินเหล้า ของก็ขาดเนี่ย โอ้ยลงแดงจะตายอยู่แล้ว โมโหแล้วนะเดี๋ยวจะทำลายข้าวของในบ้านให้หมดเลย แม่ค่ะพ่ออาละวาดใหญ่เลยทำยังไงดีคะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะลูก แม่จะปกป้องลูกเอง ค่ะแม่ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ฉันขอแจ้งความจับสามีของตัวเองค่ะ เขาติดยาเสพติด มีอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายข้าวของไม่พอยังทำลายลูกกับดิฉันอีก คุณตำรวจช่วยมาจับเขาเข้าคุกทีค่ะ แกส่งฉันให้ตำรวจทำไม ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ ฉันอยากกินเหล้า ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยเดี๋ยวนี้ คุณพาตัวเองเดินเข้าหาอบายมุขเอง คุณต้องรับผลที่คุณกระทำ